มึงนั่งเนี่ยมึงอยู่สรรพาวุธเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมึงรู้ว่าใครนั่งอยู่นู่นอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไอ้ผู้การเขานั่งอยู่มึงรู้จักกับผู้การสรรพาวุธอ่ะ
เอาผมก็ครับสวัสดีครับแล้วไงครับ
ฮะ มึงกดนี่หว่า
<laughs> กดติดอะไรล่ะครับพี่
<laughs> เหรอ
อะไรครับ
เอ้า อะไร
เอ้า
ทำไม
ไม่รู้ว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือเปล่านะครับต้องตั้งคำถามนี้จริงๆคลิปนี้เนี่ยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์และแชร์ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากเนี่ยครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นทหารเรือ กองอาวุธใต้น้ำกรมสรรพาวุธทหารเรือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับผู้ใช้ Facebook รายนี้ที่อย่างที่ผมบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นทหารเรือเนี่ยนะครับเขามีการโพสต์คลิปขณะที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในขณะที่รับประทานอาหารนะครับ ก็มีชายอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนั่งทานอาหารอยู่บริเวณโต๊ะใกล้ๆกัน มีการพูดคุยสอบถามมาที่ชายคนนี้ครับแต่คุยกันไปคุยกันมาเกิดอาการไม่พอใจนะครับลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายเจ้าของคลิปก็คือคนที่เขาแอบบันทึกคลิปไว้ภาพอาจจะไม่ชัดเจนแต่เสียงชัดเจนนะครับบทสนทนาในคลิปเนี่ยมีประมาณว่าเฮ้ยไอ้น้อง ผู้การอยากรู้ตัวจริงหรือเปล่านี่สรรพาวุธอะตัวจริงหรือเปล่า มาหาผู้การหน่อยสิลุกมาหน่อยนะครับแล้วก็บอกเตะบอลเหรออ๋ออยู่กับผู้การกล้านี่นะครับมีชื่อชัดเจนเดี๋ยวพรุ่งนี้มีวิ่ง300รอบก็พูดแซวนะครับรู้จักผู้การแก๊ปเปล่า ไม่รู้จักผู้การแก๊ปจริงเหรอนี่นะครับถามว่าอยู่กองไหนสังกัดไหนสังกัดใคร เพื่อคือพูดเหมือนว่าจะคุยชวนคุยครับ แต่สุดท้ายนะครับ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณผู้ชมครับมันเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นมีเสียงคล้ายการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นครับโดยกล้องเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะถ่ายจากโทรศัพท์ไม่สามารถจะจับภาพนาทีนั้นได้เพราะมันถูกตั้งไว้กับที่แต่สามารถบันทึกเสียงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนเนี่ยตะโกนห้ามนะครับแล้วก็บอกให้หยุดการกระทำดังกล่าวต่อมาเจ้าของคลิปเนี่ยเดินกลับมาที่โต๊ะ ก่อนที่ชายคู่กรณีเนี่ยจะเดินเข้ามาหาและกล่าวทิ้งท้ายกับเจ้าของคลิปบอกว่านั่งแดกดีๆ ทำไมครับอีกทีสิอีกทีดิทำไมครับ เป็นพฤติกรรมที่มาเฟียมากนะครับสัตหีบนี่ตกลงเป็นเขตปกครองพิเศษหรือเปล่าลองไปดูคลิปครับ
อะไรครับพี่ ผมทำอะไรผิดครับ
ผู้การก็นั่งอยู่มึงไม่มีความสัมมาคารวะเลยอะ ฮะ
อะไรอะครับ
อะไร
อ้าวพี่เป็นอะไรครับเนี่ย ผมมานั่งกินข้าวครับ ครับ
ไม่ใช่ มึงรู้ว่ามึงนั่งเนี่ยมึงอยู่สรรพาวุธเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมึงรู้ว่าใครนั่งอยู่นู่นอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไอ้ผู้การเขานั่งอยู่มึงรู้จักกับผู้การสรรพาวุธอ่ะ
เอาผมก็ครับสวัสดีครับแล้วไงครับ
ฮะ มึงกวนตีนนี่หว่า
<laughs> กดติดอะไรล่ะครับพี่
<laughs> เหรอ
อะไรครับ
เอ้า อะไร
เอ้า
ทำไม
นี่คุณผู้ชม โดยคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกส่งต่อไปในโลกออนไลน์จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งคนที่โพสต์คลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับก็มีการลบออกจาก Facebook ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยไม่รู้ว่าลบหรือว่า Facebook ลบนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นคลิปคอนเทนต์รุนแรงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมีชื่อของบุคคลที่เป็นทหารปรากฏอยู่ในคลิป ผู้กงผู้การแก๊ป นะครับผู้กงผู้การก๊อปอะไรต่างๆเนี่ย ผู้การกงผู้การกล้ามีชื่อชัดเจนนะครับกองสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารเรือสัตหีบนะครับก็ต้องวิงวอนไปถึงผู้บังคับบัญชานะครับให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดในที่สาธารณะคนในคลิปเนี่ยคือใครนะครับถึงทำไมถึงมาวางก้าม เบ่งนะครับแล้วก็ มีพฤติกรรมแบบนี้ได้อ้างตรงผู้กงผู้การเนี่ยรู้จักจริงหรือเปล่านะครับแต่มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสัตหีบนะครับถ้าใครติดตามข่าวคงจะทราบแหละนะครับว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่อะไรข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ